ผมว่าถ้าประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมเสนอท้ายที่สุดเลิกประชาธิปไตยมันเถอะถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้เลิกประชาธิปไตยกันเถอะครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์คนนี้บอกว่า แบบนี้เราไม่ต้องมีประชาธิปไตยดีกว่ามั้งเออนะ ไม่เอาแล้วประชาธิปไตยไม่เอาแล้วไม่ต้องมีหรอกนะ ไม่ต้องมีเลือกตั้งหรอกอย่างเงี้ยถ้าประชาธิปไตยมันแย่ขนาดเนี้ย ถ้าประชาธิปไตยมันเลวร้ายขนาดเนี้ยเออนะครับแกก็ด่าลุงตู่เลยโหด่าลุงตู่บอกก็ใครล่ะเป็นคนพาทักษิณกลับมานะเออนะพาทักษิณกลับมาทำไมล่ะอะไรอย่างงี้นะครับ แหม อาจารย์เจตอาจารย์เจตนะ ทูนวานิชเนี่ย นะครับแกก็ด่าเลย นะเออแบบนี้ไม่ต้องมีประชาธิปไตยแล้วนะ พวกแสดงก็ไปคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหแบบนี้มันจะล้มล้างการปกครองนี่ ไม่ได้ล้มล้างนะครับ ถ้าล้มล้างมันต้องทำกันเป็นขบวนการ นะอันนี้แค่พูดเฉยๆยังไม่ได้ทำกันเป็นขบวนการเหมือนในพวกด้อมส้ม นะนะอันนี้แค่พูดแสดงความคิดเห็นเฉยๆนะ เออนะครับไม่ได้ถึงขั้นล้มล้างอะไรหรอกนะ เออ มันต้องเขาเรียกว่า มีการทำกันเป็นขบวนการเซาะก่อนบ่อนทำลายอย่างงู้นนะ ถามว่านะใจเย็นๆนะอันนี้อันเนี้ยนะ ก็จะไปโทษลุงตู่อย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก ก็ต้องโทษประชาชนด้วย นะครับ ว่าประชาชนไม่ยอมเลือกลุงตู่เอง นะจะให้ลุงตู่ทำไงอ่ะ เออลุงตู่ก็ต้องเอายืมมือทักษิณมาสินะ ยืมมือทักษิณมาจัดการส้มสิไม่งั้นส้มมันก็ชนะสิ ใช่ไหม เออนะครับส่วนทักษิณมันจะทำดีมันจะทำชั่วทำเลวทำดีทำอะไรแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่ที่กับผลงานทักษิณนั่นเองนั่นแหละ ถ้าทำไม่ดีทำชั่วทำเลว มันก็เดี๋ยวได้ผลรับผลกระทำมัน นะ ถ้ามันทำดีนะเออมันก็ได้รับผลมันเขาก็อุตส่าห์ อ่าอะไรพระราชทานอภัยโทษให้มันแล้วลดโทษให้มันแล้ว ใช่ไหมก็บอกให้มันมาทำคุณงามความดีให้กับแผ่นดิน ใช่ไหมเออถ้ามันทำไม่ดีมันก็ต้อง อันนี้ของมันเอง นะครับ เออ นะอย่างชั้นสิบสี่เนี่ยนะมันก็เดี๋ยวได้รับผลกรรมมันเอง นะครับ เขาก็มีกระบวนการปปชอะไรตรวจสอบอยู่ ใช่ไหม อืม นะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงฮะนะยังไงเนี่ยไอ้ทักษิณเนี่ยเขายืมมือมา เพื่อไปสู้กับแดงไอ้ไปสู้กับส้มไม่เฉย ก็ประชาชนไม่เลือกไงลุงตู่ก็ต้องจะต้องมีแผนสองไง ใช่ไหมเออเอาไม่เลือกฉันใช่ไหมอ่าได้เธออยากได้ทักษิณใช่ไหมเอาได้เลยมาเลย นะ นะครับ ประชาชนเลือกทักษิณไงประชาชนก็เลือกทักษิณอยากได้ก็มาจะได้รู้จะได้รู้กันไปเลยว่าทักษิณมันเป็นยังไงดีไม่ดี นะครับ อืม นะจะได้รู้เช่นเห็นชาติไปเลยนะ นะ เออคนคนก็ยังรักทักษิณคนยังชื่นชอบทักษิณอยู่ นะครับเออจะได้ อันนี้เหรอยืมมือทักษิณมาก่อนเดี๋ยวทักษิณหมดประโยชน์เดี๋ยวก็ มันจะอยู่ได้สักกี่ปีท่านผู้ชมนะทักษิณนะใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะอายุแก่ปานนี้แล้ว นะ หกสิบเจ็ดสิบโอ้โห มันจะอยู่สักร้อยปีเลยเหรอใช่ไหม เออยืมมือทักษิณมาสู้ส้มก่อนสักห้าปีสิบปี นะอืมสักสมัยสองสมัยก่อน นะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ